พิธีกรดังออกตัวแทน สงกรานต์ หลังโดนด่าไม่ทำหน้าที่พ่อ สืบเนื่องจากประเด็นที่สงกรานต์ เตชะณรงค์โพสต์ภาพเดี่ยวของตัวเองลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นระบุว่า สองพันยี่สิบสาม รีเควส งานนี้ชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ว่า ทำหน้าที่พ่อบ้างหรือเปล่าสงกรานต์ งานวันเกิดลูกสาวก็ไม่คิดจะอวยพรให้ลูกบ้างเลย เป็นพ่อที่แย่มาก จนมีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์เตือนสติชาวเน็ตคนดังกล่าวจำนวนมาก ล่าสุดพจน์อานนท์ผู้จัดการพิธีกรรายการได้แนะนำผ่านรายการทัวร์มาลงบอกว่า บางทีเขาก็ไม่อยากให้ยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา เขาเป็นพ่อลูกกัน เขาจะเอะอะไรก็เรื่องของเขา ไอคนที่โพสต์เนี่ยเคยอวยพรพ่อบ้างหรือเปล่า อวยพรแม่บ้างหรือเปล่า เขาบอกว่าเป็นใครมาใหม่มาเม้นรู้ดีไปกว่าเจ้าตัว อยากให้ฟ้องมันเลยคุณสงกรานต์ เอาซะหน่อยพวกเนี้ย อย่าบอกรู้เท่าไม่ถึงการนะพวกเนี้ย โพสต์ขนาดนี้รู้เท่าถึงการแหละนะ